สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็คอมเมนต์การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ น่ารักมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติในทุกๆครั้งนะคะ ที่เข้ามาทำวิดีโอกับคอนเทนต์ topic กับความรู้สึกนะคะ ที่อยากจะถ่ายทอดพลังงานบางสิ่งบางอย่างออกไปให้กับทุกๆคนนะคะ ได้เป็น guideline หรือว่าเป็นอะไรดีๆนะคะ ให้ทุกคนมีความสุข เสริมสร้างพลังใจแล้วก็พลังงานให้กับตัวเองค่ะ เจอแต่สิ่งบวกๆสิ่งที่ดีๆ เพราะเมื่อไหร่ที่เราคิดสิ่งนั้นแล้วก็ซึมซับสิ่งนั้นให้มากๆ มันจะเกิดขึ้นจริงแค่เชื่อนะคะ just believe it นะคะ เพราะฉะนั้น topic ของเราวันนี้นะคะ ใครกำลังเข้ามาเปลี่ยนชีวิตความรักของคุณให้มั่นคงจากนี้และตลอดไปเลยนะคะ สามไพ่ Oracle Card ให้เลือกโฟกัสที่ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เรามาดูซิว่าใครกำลังเข้ามาเปลี่ยนชีวิตความรักของคุณให้มั่นคงจากนี้และตลอดไปเลยนะคะ ขอให้ได้เจอรักแท้ รักที่มีแต่ความสุขสมหวัง รักที่โรแมนติกนะคะ รักที่มั่นคงนะคะ ตลอดไปซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ The Hangman นะคะ The Hangman กลับหัว The High Priestess ห้าดาบ คุณน่าจะมีเซนส์หรือว่าสัมผัสที่ดีนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา เป็นคนเหมือนมีเวทมนต์นะคะ สองไม้เท้า คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง อืม คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ คนที่เข้ามาหรือใครที่ไม่ได้อยู่ใกล้หรือว่าไม่สนิทคุณนะคะ อาจจะรู้สึกว่าคุณเข้าถึงยากหรือว่าดู ดูลึกลับน่าค้นหาดูซับซ้อนดู ไม่สามารถที่จะเดาความรู้สึกนะคะ บุคลิกภาพหรือว่า ตัวตนของคุณจริงๆเป็นอย่างไรนะคะ คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้น คุณมีเซนส์และสัมผัสที่ดีด้วยนะคะ คนคนนั้นที่เข้ามาหาคุณอาจจะมีเซนส์หรือสัมผัสที่ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสองไม้เท้ากับสิบเหรียญความมั่นคงมั่งคั่งแน่นอนค่ะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ สองไม้เท้าถือลูกโลก คนคนนี้อยู่ไกลจากคุณมากนะคะ อาจจะอยู่ไกลทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณ หรือว่าอายุที่ต่างกันมีความแตกต่างกัน แต่มีพลังงานแห่งแห่งแรงดึงดูด passion แห่งแรงดึงดูดนะคะ พลังงานบวกที่เป็นการเรียกร้องภายในจิตใจขอเจอคนที่ใช่ ขอเจอรักแท้ที่มั่นคงจริงๆด้วยกันนะคะ ไม่อยากที่จะเจอความความรักความเจ็บช้ำที่มันเข้ามาทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดนะคะ เสียใจ แน่นอนทุกคนต้องการ เจอคนที่เป็นรักแท้จริงๆนะคะ ต้องการแต่งงานสร้างครอบครัวมีความอบอุ่นแล้วก็ความสุขจริงๆ เพราะว่าพลังงานแห่งแห่งความรักเนี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆ ถูกไหมคะ เมื่อไหร่ที่เราเจอรักแท้และรักที่ใช่ มันจะเป็นความสุขที่ล้นปริ่มในหัวใจ แม้ว่าคุณจะห่างกัน แม้ว่าคุณจะไกลกัน คุณจะมีความคิดถึงกัน คุณจะมีความมั่นคงต่อกัน เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณรอคอยมานานแสนนานเหลือเกิน เนิ่นนานมานานแสนนานเหลือเกิน คุณจะได้พบเจอกับเขาผ่านออนไลน์ก็ได้ หรือว่าการ ออนไลน์แล้วได้มาเดทกัน คุณจะได้มีการในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ เหมือนกับอาจจะได้คุยออนไลน์ แล้วก็ การใช้ conversation หรือว่าการสนทนาอะไร มันจะใช้ภาษาเป็นหลักอะไรแบบนี้นะคะ เพราะคนคนนั้นเป็นคนที่ สิบเหรียญมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วก็ได้ หรือเป็นคนที่เป็นผู้นำขึ้นไปก็ได้ นักบริหารธุรกิจนะคะ ผู้บริหารหรือว่าคนที่มีทรัพย์สมบัติมั่งคั่งในตัวเองนะคะ คนคนนี้มองหาความรักความจริงจังแล้วก็ serious relationship นะคะ และ เป็นคนที่จริงจังสามารถที่จะเข้ามา support คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คุณเขาจะมา support เปย์ให้คุณทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ว่าเราจะมีความมั่งคั่งในตัวเองอยู่แล้ว มีความอุดมสมบูรณ์ตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็น่ารักอบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็จิตใจดีเป็นคนดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอคนที่เคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกัน เข้ามา support ดูแลใจคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่คุณต้องรู้สึกว่าคลางแคลงใจหวาดระแวง มีแต่ความซื่อสัตย์เคารพกันแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ จะทำอะไรต้องมีการพูดคุยกันเสมอนะคะ มีปัญหาอะไรก็จะเคลียร์นะคะ ไม่ทำให้รู้สึกว่า เนิ่นนานเกินไปหรือว่ารอคอยนานเกินไปนะคะ แต่การรอคอยนั้นมันจะต้องมีความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการ take time อะไรก็ตามแต่นะคะ เขาจะต้องให้ความชัดเจนหรือว่าให้ความ เชื่อใจได้ในระดับหนึ่งกว่าที่จะเข้าไปสู่ถึงเรื่องของการแต่งงานหรือว่าการ commitment อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มั่งคั่งในในอนาคต เพราะว่าคนคนนี้เขาตั้งใจนะคะ รอคนที่ใช่แล้วก็พร้อมที่จะ support ดูแลคุณทุกอย่าง และคนคนนี้ถ้าได้เจอคุณอย่างรวดเร็วแล้ว เขาจะไม่รอคอยสิ่งใดเลย จะไม่ลังเลเลย จะรู้จะรู้ทันทีว่าคือคุณคือคนที่ใช่ เขาจะรู้ทันทีว่าคุณคือคนที่เขาจะแต่งงานด้วย เพราะฉะนั้น คนที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนช-ชีวิตนะคะ ความรักของคุณให้มั่นคง ตลอดจากนี้และตลอดไป คือคน คือคนที่ เป็นสิบเหรียญนี่เอง คือคนที่เขามั่งคั่งอยู่แล้ว คือเขาต้องมั่งคั่งและเติมเต็มชีวิตของเขาให้เต็มสิบเหรียญอยู่แล้วอะค่ะ เขาถึงจะมา support ดูแลเราได้นะคะ เขาต้องมีต้องเต็มอยู่แล้ว เขาถึงจะมาให้เรา เพราะฉะนั้น เขาเป็นคนที่ นะคะ มั่งคั่งร่ำรวยจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะร่ำรวยในเรื่องของ ทรัพย์สินอะไรก็ตามแต่ความคิดการกระทำคำพูดนะคะ mindset ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมั่งคั่งด้วยนะคะ success ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วด้วยนะคะ เป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะ ไปตลอดกาลจากนี้และตลอดไป จะเข้ามาทำให้คุณมีบทเรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มั่นคงเป็นอย่างไร และคุณจะสามารถรู้สึกว่าถ่ายทอดความรู้สึกหรือว่าถ่ายทอดความสัมพันธ์ที่มั่นคงให้กับคนอื่นๆได้อย่างไรนะคะ เหมือนกับว่าแชร์ให้เขาได้รับฟังความรู้ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้น คุณจะมีเซนส์สัมผัสได้ดี และคุณจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของตัวเองได้ดีมากๆ และเขาคนนั้นก็เช่นกันต่างเข้ามา support ดูใจซึ่งกันและกันนะคะ และก็มองอนาคตมีอนาคตแบบ ชีวิตคู่ด้วยกันแบบมั่งคั่งจากนี้และตลอดไปนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ Oracle Card คุณได้ดีไซน์นะคะ คุณสามารถดีไซน์ ชีวิตคู่หรือว่า เนื้อคู่ของเรามีความสุขกับตัวเอง เมื่อไหร่ที่เราดีไซน์ เรามีความสุข เรามีความคิด เรามีเป้าหมาย เรามี plan ที่ชัดเจนนะคะ มันจะเป็นไปตามเส้นทางนั้นแหละที่เราต้องการนะคะ เราจะได้เจอคนที่เคมีที่เข้ากัน ศีลเสมอกัน ความ ความมั่นคงมั่งคั่งในแบบฉบับของตัวเองที่มาเติมเต็ม แล้วก็มาจูนเข้าหากัน ให้มันเป็นอะไรที่ลงตัว เพื่อที่จะ พัฒนาใน ในแต่ละวันในแต่วินาทีก้าวต่อไปนะคะ สู่ความมั่งคั่ง ความมั่นคงจากนี้และตลอดไปนะคะ ของคนกองที่หนึ่งนั่นเอง ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มาส่องแล้วก็มาส่งพลังงานให้กับทุกๆคน ขอให้เชื่อมั่นว่ามี คนคนนึงอะค่ะ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตความรักของคุณอย่างแน่นอน ถ้าก่อนหน้านี้คุณได้เจออะไรที่เสียใจมา แค่ตั้งมั่น move on แล้วก็เคารพซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ปฏิบัติกับตัวเองให้มีคุณค่า ให้เลอค่ามากที่สุดนะคะ อย่าให้ค่าให้ใจกับคนที่ทำร้ายเรา หรืออะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ move on ให้เร็วที่สุด คุณจะเจอคนที่ใช่อย่างแน่นอนนะคะ คนกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วย มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครกำลังเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณให้มั่นคงจากนี้และตลอดไปนะคะ เรามาดูซิใครกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตความรักของคุณกองที่สองให้มั่นคงจากนี้และตลอดไปนะคะหนึ่งเหรียญ โอ้ คุณจะโชคดีเรื่องของการเงินมากๆนะคะ และคนที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตความรักของคุณให้มั่นคงจากนี้และตลอดไป จะเป็นคนที่เป็นโอกาสใหม่ๆ ที่คุณจะได้พบเจอ โอกาสที่มันเกิดขึ้นจริง โอกาสที่สัมผัสและก็จับต้องได้จริงๆนะคะ ไม่ใช่ความมโนเพ้อฝันไปอีกต่อไป คุณจะโชคดี เพราะว่าคนคนนี้จะเข้ามา support และดูแลคุณทุกอย่างเลยนะคะ เป็นโอกาสครั้งใหม่ครั้งยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้เจอ คุณจะรู้สึกว่าโชคดีมากๆ The Star คุณจะรู้สึกว่าโชคดีซึ่งกันและกันมากๆนะคะ เหมือนกับว่าเหมือนเขาเป็นโบนัสชิ้นสำคัญ และคุณก็เป็นโบนัสชิ้นสำคัญของเขาเช่นกันนะคะ The Star คนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขาเองนะคะ คนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา คนที่ popular ในวงสังคมของเขา หรือคนคนนี้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับการบริหารการจัดการในเรื่องของการเงินได้ดี การคิดคำนวณหรือว่า marketing อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับเงินนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นนักคิด นักวางแผน นักอ่านในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่เก่ง มีความรู้ มีความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยนะคะ เขาจะเข้ามา support ดูแลใจคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ Two of Cups เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณ คู่ twin flame นั่นเองนะคะ คู่เหมือนกันนั่นเอง คู่ที่ลงตัวกันมากๆ คู่ที่มีศีลเสมอกัน แล้วก็เคมีที่เข้ากันนะคะ แม้ว่าคุณจะแตกต่างในเรื่องของวัย อายุต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาทางไกลอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณสองคนจะมีความรู้สึกว่าโดดเด่นซึ่งกันและกัน เหมือนกับว่าคุณก็จะเป็นคนที่เป็นคนดีคนนึงและโดดเด่นในวงสังคมของตัวเองคนนึงนะคะ และเขาจะเข้ามายิ่งส่งเสริมอะค่ะ พัฒนาจิตวิญญาณของคุณให้สูงขึ้น และคุณจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินด้วยนะคะ เข้ามาทำให้คุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองให้มากขึ้น มีความสุขให้มากขึ้น มีพลังที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่เปลี่ยนแปลง ได้ผลักดัน เขาจะมาผลักดันคุณให้ให้เกิดสิ่งใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้น มีประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน โดดเด่นชัดเลยคือเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมาเป็นอันดับแรก แล้วก็ความรักนะคะ ที่จะตามเข้ามา เพราะว่าคุณกับเขาจะจะต้องมีเคมีที่เข้ากัน แล้วก็ศีลเสมอกัน ซื่อสัตย์ต่อกัน คุณสามารถสัมผัสแล้วก็สื่อถึงกันได้บางสิ่งบางอย่าง จะมีการตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ จะรู้สึกว่าเหมือนกันมากๆเลย เหมือนกันรู้สึกเหมือนกันจังเลย รู้สึกเข้ากันได้ดี รู้สึกลงตัวนะคะ แล้วก็แม้เหมือนแม้กระทั่ง มีใบหน้าที่คล้ายกันนะคะ มีอะไรที่คล้ายๆกันนะคะ ในเรื่องของ body นะคะ เช่นมืออาจจะคล้ายกันนะคะ มีสัญลักษณ์ที่บนตัวอาจจะมีสัญลักษณ์ที่แบบ เอ๊ะ เราจำเขาได้ คุณจะจำเขาได้ เขาก็จะจำคุณได้ว่าคุณกับเขาเหมือนเคยรู้จักกันมาแล้วนะ คุณกับเขารู้สึกว่าเวลาคุยกันหรือว่าเวลาที่จะ take time กันนะคะ คุณจะสื่อและสัมผัสถึงเขาได้ว่าเขาจะทำอะไร และเขาก็จะสื่อและสัมผัสถึงคุณได้ว่าคุณจะทำอะไร นั่นคือ Two of Cups คู่แท้ทางจิตวิญญาณ เป็นรักแท้จริงๆ เป็นรักแท้อดีตชาติมาตั้งแต่นานมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมองกระจก หรือมองรูปตัวเอง หรือมองรูปเขามองกระจก คุณจะรู้สึกว่าเห็นตัวเองหรือเห็นเขานะคะ เหมือนกับว่าเขาก็จะเห็น เห็นตัวเองเหมือนเห็นคุณ คุณก็จะเห็นตัวเองเหมือนเห็นเขาอยู่ในตัว มันเป็นจิตวิญญาณที่ จิตวิญญาณของ ของคน หนึ่งดวงอะค่ะ ที่แบ่งถูกแบ่งออกเป็นสองนะคะ แล้วก็ได้มาจุติในภพนี้นะคะ แล้วพอได้เจอกันรู้สึกจำและคุ้นเคยกันได้ มันจะเหมือนแฝดที่ต่างกันแต่มีความที่คุณและเขาจะสัมผัส heart to heart conversations นะคะ สัมผัสถึงกันได้ รู้สึกถึงกันได้มากๆเลยนะคะ และคุณสองคนก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ success เท่าไหร่ แต่จะมีอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ จำกันได้ก่อนอยู่แล้วนะคะ คุณกับเขาจะมายิ่งผลักดันพัฒนาจิตวิญญาณของแต่ละคนให้สูงขึ้นมีพลัง มากขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ เป็นดั่ง คู่แท้ทางจิตวิญญาณ รักแท้ในอดีตชาติของคุณนั่นเองนะคะ คนกองที่สอง ไพ่สวยงามมากๆจริงๆเลยนะคะ คุณจะเป็นเหมือนภูผา ดั่งภูผาความมั่นคง ซึ่งกันและกันที่ ไม่ทำไม่สามารถทำลายความรัก ที่เป็นรักแท้จริงๆของคุณได้เลยนะคะ ไม่ว่ากี่ชาติกี่ภพนะคะ ที่ผ่านมาที่กลับมา จุติกลับมาเกิดในชาตินี้ คุณก็ยังคงเป็นรักแท้ที่เรียกร้องกันจริงๆ ขอให้ได้มาเจอกันทุกภพทุกชาติ จากนี้และตลอดไปฉันขอมีเธอ แต่เพียงผู้เดียวนะคะ แม้ว่าจะผ่านอะไรมาอย่างมากมาย ก็สุดท้ายขอให้เจอได้เจอเธอ แล้วก็เป็นรักที่ชั่วนิจนิรันดร์จริงๆ เพราะฉะนั้น หก หกถ้วยนะคะ แล้วก็เก้าถ้วย เป็นรักในอดีตชาติของคุณจริงๆ เป็น Two of Cups ด้วยนะคะ หรือเป็นคนที่คุณรู้จักมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ สมัยนานแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็ได้กลับมาสานความสัมพันธ์หรือพบเจอกันอีก เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า Two of Cups มันเป็นความรู้สึกคุ้นเคยนะคะ เพราะฉะนั้น หกถ้วยก็ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าคุณจะรู้สึกอบอุ่นและคุ้นเคยกับคนคนนี้มากๆนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเหมือนได้กลับบ้าน เขาจะพาคุณกลับบ้าน ไม่ว่าเขาจะอยู่ทางไกลแค่ไหน อยู่ประเทศอะไร เขาจะพาคุณกลับไปประเทศนั้น เพราะว่าสิ่งที่คุณจากมาก็คือประเทศนั้นนั่นเอง หรือเขาจะต้องกลับมา ย้ายมาอยู่ประเทศของคุณ เพราะว่าเขาเคยอยู่ในที่นี้กับ กับคุณในอดีตภพที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเก้าถ้วยเขาเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวเองมากๆนะคะ เขาต้องการแต่งงาน เขาเป็นคนที่แฮปปี้กับชีวิตโสดนะคะ เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินนะคะ อุดมสมบูรณ์กับตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเอง อาจจะดูคาสโนวานะคะ คาสโนวี เพราะว่าเขาเป็นคนที่พร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินนะคะ แต่มีความแตกต่างจากคุณ เขาเป็นคนที่ positive นะคะ เป็นคนที่คิดบวก คิดดี เป็นคนอัธยาศัยดี เป็นคนน่ารักอบอุ่นและจิตใจดีดูดี แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ ก็มีทุกอย่างพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอะจะต้องผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายคนคนนี้นะคะ บทเรียนของรักสามเศร้า อุปสรรคต่างๆมากมาย อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะเข้ามา support จิตใจคุณให้มั่นคง จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณในด้านความรักแล้วก็การเงินนะคะ จะเข้ามาเป็นโบนัสของคุณมากๆเลย มีแต่ไพ่ไพ่ที่สวยงามและ perfect มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่โดดเด่นในวงสังคมเขาเท่าไหร่ก็ตาม เขาจะมายกหัวใจ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณจากนี้และตลอดไป คุณจะเป็นหนึ่งเดียวซึ่งกันและกันนะคะ สองคนที่สองหัวใจนะคะ ที่พอได้มาเจอกันแล้วรวมเป็นหนึ่งหัวใจ เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ การเต้นของจังหวะหัวใจนะคะ คุณจะเต้นเป็นจังหวะหัวใจเดียวกันนะคะ คือ heart นะคะ beats come as one เหมือนกับว่า heart คือหัวใจที่แบบ คือเต้นพร้อมกันนะคะ รวมเป็นหนึ่งเดียวกันจากที่เป็นสอง สองหัวใจ คุณจะรู้สึกว่ามีความสุขและอบอุ่นมากๆเลยนะคะ นี่คือใครกำลังเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณให้มั่นคงจากนี้และตลอดไปนะคะ Heart beats as one นะคะ นั่นเองนะคะ คือพลังงานไพ่สวยงามมากๆเลย เพราะฉะนั้น confidence นะคะ คุณเป็นคนที่มั่นใจอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่มั่นใจ คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง แข็งแกร่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนคนนั้นที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งหนักแน่นแข็งแกร่งเหมือนกัน เคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกัน ซื่อสัตย์ต่อกัน แล้วก็มั่นคงตลอดไปนะคะ จากนี้และตลอดไปทีเดียวเลยนะคะ คนกองที่สอง ไพ่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ คือแบบบรรยายไม่หมดจริงๆนะคะ กับไพ่ห้าใบ ซึ่งเป็นพลังงานที่ที่สวยงามและโดดเด่นมากๆจริงๆ ขอให้ทุกคนประสบนะคะ ความสำเร็จในเรื่องของความรัก กับใครที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนชีวิตความรักของคุณให้มั่นคงและจากนี้ตลอดไปนะคะ เป็นคู่แท้รักแท้ของคุณจริงๆ ที่คุณเรียกร้องอยู่นั่นเอง ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ฟังไว้เป็นพลังงานดีๆ คนที่เป็นรักแท้จริงๆจะซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ เคารพแล้วก็ให้เกียรติกันมั่นคงต่อกันนะคะ แล้วก็ใช้ใช้วันเวลาทุกวินาทีมีคุณค่าสำหรับคนสองคนด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ถ้าพูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนนะ เพราะว่าอยากจะสื่ออะไรให้มันมากที่สุดเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยากจะทำอะไรที่มันไม่ยาวเกินไปนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ฟังไว้เป็นพลังงานอะไรดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรา ใครกำลังเข้ามาเปลี่ยนชีวิตความรักของคุณให้มั่นคงนะคะ จากนี้และตลอดไปเรามาดูซิ ใครกำลังเข้ามาเปลี่ยนชีวิตความรักของคุณให้มั่นคงจากนี้และตลอดไปนะคะ คนกองที่สอง คนกองที่สาม เจ็ดถ้วยนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ <coughs> คุณกับเขาก็มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ คุณกับเขา มีคนเข้ามาชอบเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นคนเสน่ห์ลึกลับแล้วก็น่าค้นหา เซ็กซี่ดูน่ารักดูอัธยาศัยดีนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มองหาความรักอย่างจริงจังนะคะ serious relationship อาจจะมีคนมาชื่นชอบคุณหรือว่าชื่นชอบเขาอย่างมากมาย แต่คุณกับเขาก็เหมือนกับว่าเลือกนะคะ เลือกเพชรแท้ เลือกสิ่งที่ดีเหมือนกัน The Death นะคะ อะไรที่มันเสียใจ อะไรที่มันเจ็บปวดนะคะ มันจะไป มันจะไปสู่สิ่งใหม่ๆและสิ่งที่ดี Two of Cups สวยงามมากๆนะคะ คนคนนี้ค่ะ เฝ้าฝันนะคะ เฝ้าฝันว่าอยากจะเจอรักแท้ อยากจะเจอคนที่ใช่ เป็นคู่แท้เนื้อแท้จริงๆ ไม่ร้องขอความเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว เพราะว่า The Death ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา เขาเจอเรื่องราวเจ็บปวดปางตายนะคะ ในเรื่องของรักสามเศร้า หรือว่าปัญหาชีวิตคู่ของเขาก็ได้ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วเขาเป็นคนที่ช่างเลือกยิ่งเป็นรักครั้งสุดท้าย เขาได้ ปฏิญาณหรือว่าร้องขออธิษฐานกับตัวเองแล้วก็จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระเจ้าต่างๆ ให้ได้เจอคนที่ใช่จริงๆ และเขาจะรู้สึกว่าค้นหาความรักแล้วก็เฟ้นหาความสัมพันธ์ที่มีค่าเป็นคุณค่าจริงๆ นั่นคือ Two of Cups นั่นเองนะคะ พลังงานไพ่นะคะ คล้ายๆคนกองที่สองเลย คุณกับเขาจะมีความแตกต่างกัน แต่จะมีความเหมือนกันในเรื่องของอดีตที่ผ่านมา past life ที่ผ่านมาจะเหมือนกันนะคะ และก็จะมีความลงตัวกันมากๆนะคะ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ คู่แท้ที่รู้สึกว่าเป็นคนที่สามารถสัมผัสแล้วก็สื่อถึงกันได้ รู้ใจ กันและกันได้ดีมากๆ เข้าถึงหัวใจจิตวิญญาณของกันและกันได้ดี เพราะคุณสองคนจะรู้สึกว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมาเป็นอย่างไร คุณจะเข้ามา healing จิตใจซึ่งกันและกัน support ดูแลซึ่งกันและกันให้มีความมั่นคง ถึงแม้ Two of Cups จะมีความต่างในเรื่องของอายุวัย ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาอย่างไรก็ตามนะคะ อยู่ไกลกันแค่ไหนแต่คุณจะมีความเหมือนกัน คุณจะตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน หรือคุณอาจจะได้ติดต่อออนไลน์กันก่อนก็ได้แล้วก็มาเจอกัน <coughs> นะคะ การตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ คุณจะรู้สึกว่าเหมือนกันมากๆ เหมือนกันและเข้ากันได้ดีนะคะ รู้สึกว่าเหมือนเหมือนเคยเจอกับเขามาเนิ่นนานแสนนาน จะมีความต่างกันภายนอกแต่จิตวิญญาณคุณจะรู้ใจซึ่งกันและกัน แต่คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ความรู้สึกมันใช่เลย แต่ทำไมเขาจะใช่หรอ เขาจะชอบเราจริงไหม คุณอาจจะมี power ที่ต่างกันก็ได้ เขาอาจจะมีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่าคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เวลาที่คุณส่องกระจกนะคะ เวลาที่คุณมองตัวเอง คุณจะรู้สึกว่า มองเขานะคะ มองเขาแล้วก็เห็นเขาอะค่ะ เป็นเขารู้สึก ผูกพันทางจิตกันได้ด้วยดีนะคะ แม้ว่าอยู่ไกลกันแค่ไหนอะค่ะ คุณสองคนก็รู้สึกว่ามีพลังงานที่ ที่รอคอยซึ่งกันและกันนะคะ เห็นไหมคะ รอคอยแบบจริงจัง รอคอยแบบว่าไม่ได้มาเล่นๆนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้ความรักของคุณสุกงอมได้แต่งงานนะคะ ทำให้คุณได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์ เข้ามาทำให้คุณเป็นผู้ชนะทุกอย่างนะคะ เข้ามาเคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณยกย่องแล้วก็เยินยอนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลย เข้ามา support แล้วก็ทำให้ ชีวิตความรักของคุณเปลี่ยนไป จากที่คุณเคยจะอาจจะเป็น The Death เหมือนกันก็ได้นะคะ อะไรที่มันพัง มันเจ็บ ปวดแสนสาหัส นะคะ ปังตายมาก่อน จนกระทั่งอยากที่จะทำร้ายตัวเอง หรือว่าอะไรก็ตามแต่ ร้องไห้แบบน้ำตา ท่วม นองหน้า ตาบวม อะไรก็ตามแต่ทุกคนต้องผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดแสนสาหัสนั้นมา กว่าจะมาเจอรักแท้จริงๆนะคะ รักแท้ของคุณเขาก็ผ่านสิ่งนั้นมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้น คุณกับเขาจะรู้สึกถึงจิตวิญญาณของกันและกันได้ดีว่าคนคนนี้รู้สึกว่า น่ารักจังเลย รู้สึกอบอุ่นจังเลย รู้สึกว่าทำไมเขาน่าสงสารจังเลยนะคะ ทำไม past life ของเขารู้สึกเศร้าจังเลย คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เศร้าภายในจิตใจ ถึงแม้เขาจะมีความเก่งกาจ มีความอีโก้ มีความเป็นผู้นำแค่ไหน คุณจะรู้สึกว่าหัวใจคนนี้รู้สึกอ่อนโยนเหลือเกิน ทำไมเขารู้สึกบอบช้ำ ทำไมเขารู้สึก sensitive ทำไมเขารู้สึกอ่อนไหว ทำไมเขารู้สึกเป็นคนดีเหลือเกินนะคะ เขาก็จะมองเห็นคุณสะท้อนแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่านี่แหละ คนนี้แหละคือคนที่ใช่ impression นะคะ first impression ครั้งแรกคุณจะรู้สึกว่า หัวใจคุณจะตอบว่าใช่นะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอความรู้สึกจะบอกเลยว่าใช่ หัวใจจะบอกเลยว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตามมานะคะ ความรู้สึกอะไรต่างๆมันจะตามมา การกระทำคำพูด มันจะมีเรื่องของการทดสอบใจกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เพราะคุณกับเขาจะมีความที่แตกต่างกันนะคะ สามไม้เท้าคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา แน่นอนเขามองในเรื่องของจริงจัง ความรักการแต่งงาน แล้วเขาก็ผ่านอะไรมาอย่างเจ็บปวดมาอย่างมากมายนะคะ จนจนกลายเป็นการ transform กลับมาเป็นคนใหม่ คือเขาแบบฟูมฟักหัวใจแล้วก็ความรู้สึกของตัวเอง นะคะ ก็เหมือนเราจนเปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกใหม่ แล้วเขาก็มีพลังมีแรงดึงดูดที่จะเข้ามา ได้เจอกับคุณนะคะ เพราะว่าเขาก็มีความเชื่อเหมือนกันว่าเขาจะได้เจอรักแท้และคู่แท้จริงๆ เพราะฉะนั้น คุณจะได้แต่งงานกับคู่แท้ของคุณที่เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ ที่จะเข้ามา support คุณให้มั่นคงมากๆเลยนะคะ ได้แต่งงานกับคนทางไกล คุณอาจจะได้โยกย้ายนะคะ ที่อยู่หรืออะไรก็ตาม เวลาคุณอยู่ไกลเขาคุณต้องฝันถึงเขาแน่นอน เขาจะต้องส่องหาคุณหรืออะไรหาคุณทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะมีความรู้สึกมีความมั่นคง นะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนคุณ เปลี่ยนชีวิตความรักของคุณให้ให้มั่นคงจากนี้และตลอดไปจริงๆ จากที่คุณเคยมีอดีตที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ มีอดีตที่ผ่านมาอย่างไร คนคนนี้เข้ามาจะทำให้ เปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลย จนคุณทำให้รู้สึกว่าโลกเนี้ยมันยังมีอะไรอีกตั้งเยอะ ความรักที่เป็นรักแท้จริงๆนะคะ มีเยอะแยะมากมาย ผู้หญิงก็มีเยอะมากมาย ผู้ชายก็มีเยอะมากมายนะคะ อะไรที่มันไปเป็นไปไม่ได้ ก็ move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่าเซนส์และความรู้สึกของเรา เราจะตอบตัวเองได้ดีนะคะ มากกว่าใคร ว่ามันจะเป็นไปอย่างไร เป็นไปได้ไหม open นะ เปิดใจทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น คุณจะได้พบ รักแท้ที่เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณเป็นคู่แท้จริงๆนะคะ ที่กลับมาเจอกันได้แต่งงานซึ่งกันและกัน มีเคมีที่เข้ากันซื่อสัตย์ต่อกันมาเคารพคุณให้เกียรติคุณ รักคุณปฏิบัติคุณดั่งเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชาย ดูแลคุณจากนี้และตลอดไป เพราะเขาจริงจังในเรื่องของความรักแล้วก็ต้องการแต่งงานนะคะ เขาจะมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้มั่นคง นะคะ เข้ามาดูแลคุณด้วยหัวใจนะคะ Oracle Card คุณได้ believe นะคะ just believe it เชื่อ เชื่อว่าพลังงานที่ดี พลังงานที่ที่เราต้องการคนที่เป็นรักแท้จริงๆ เขาก็รอคุณอยู่นะคะ เขารอคุณอยู่ดั่งปลายทางของกันและกันนะคะ ที่จะได้เจอกันนั่นเอง ขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานอะไรดีๆนะคะ ใน topic ของเราวันนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ คู่แท้ของคุณรักแท้ของคุณรอคุณอยู่นะคะ เชื่อเพราะว่าเขาก็เชื่อเหมือนกันว่าเขาจะเจอคุณนะคะ คนกองที่สาม ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นอะไรดีๆ อย่าลืมด้วยว่าใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ทดสอบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเข้ามาจิตใจของเรานะคะ เพราะเขาก็ทดสอบเราเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ